กินอิ่มแล้วนอนเลย ทำไมจึงทำให้เสียสุขภาพ หนึ่ง เสี่ยงเป็นกรดไหลย้อน น้ำย่อยไหลย้อนขึ้นหลอดอาหาร ทำให้แสบร้อนกลางอก จุกเสียด ถ้าบ่อย อาจทำให้เป็นกรดไหลย้อน ส่งผลต่อการนอน โดยเฉพาะการกินอาหารที่มีไขมันสูง หรือรสจัด สอง ท้องอืด อาหารไม่ย่อย กระเพาะย่อยช้าลงจากท่านอนราบ อาจปวดเกร็ง ท้องอืด ท้องผูก โดยเฉพาะอาหารหมัก สะสมก๊าซ กระทบลำไส้ระยะยาว สาม น้ำตาลในเลือดสูง การกินคาร์บหรือน้ำตาลเยอะแล้วนอน ร่างกายไม่เผาผลาญ ระดับน้ำตาลสูง เสี่ยงดื้ออินซูลิน และเบาหวานชนิด สอง โดยเฉพาะคนที่มีน้ำหนักเกิน สี่ เพิ่มความเสี่ยงการหยุดหายใจขณะหลับ อาหารไม่ย่อยกดทับกระบังลม ทำให้หายใจลำบาก นอนหลับไม่สนิท เสี่ยงโรคหัวใจ ความดันสูง น้ำหนักขึ้น และอาการฟู้ดโคม่า หรือง่วงหลังกิน เคล็ดลับ ถ้าง่วงหลังมื้อเที่ยง ให้งีบสั้นๆ สิบถึงสามสิบ นาที ในท่านั่งเอนตัว แล้วรอ สองถึงสาม ชั่วโมงหลังกิน ก่อนที่จะนอน อย่านอนราบ หรือลองเดินเล่นเบาๆ หรือทำกิจกรรมผ่อนคลาย ขอบคุณข้อมูลจากเพจบลูโซน